สวัสดีครับ
สวัสดีเจ้า
ส่งท้ายปีเก่า
ต้อนฮับปีใหม่
ม่วนอกม่วนใจ แอวเหนือล่องใต้ขับขี่ปลอดภัยเนอะครับ
ตั้งสติก่อนสตาร์ทบ่ประมาทให้ปฏิบัติตามมาตรการ10รถขมนะเจ้า
1รอบดีครับรถวย
มันจะเบรกบะตัน
2สบดีขับรถย้อนสอน
มันจ้างย้อนไปปะกับ10ล้อ
บดีฝ่าฝืนสัญญาณไฟจราจร
เฮาจะใจฮ้อนไปยี่หยังเจ้า
3ขอ ขอให้คาดเข็มขัดนิรภัย
มันตึงอุ่นใจแต่นะเจ้า
ขอให้พกใบขับขี่
อันตะเอียะพกเหียนะเจ้า
บดีแซงในตี้ขับขัน
ตำรวจเปิ้นหันจะปั๊บเนอ
4ม เมาแล้วบดีครับ
จะได้ก็ฮื้อลับอยู่ที่บ้านหรือฮ้องคนมาฮับเตอเจ้า
ขอให้สวมหมวกนิรภัย
บอกว่าหัวไผ่กับบ่แข็งเต้าปื้นถนน
ขอให้ขับมอเตอร์ไซค์ที่ปลอดภัย
กระจกไฟเลี้ยวไฟหน้าไฟหลังเช็คกันและยังเจ้า
ขับรถขอให้งดแชทงดโทรเนอร์
ถ้าเผลอจะเข้าประโคนนะเจ้า
เดินทางใกล้ไก่ขอให้ปลอดภัยกันกู้คนเนอะครับ
ในช่วงเทศกาลนี้สำหรับท่านที่เดินทางในจังหวัดเชียงใหม่สามารถติดตามข้อมูลแจ้งปัญหาและข้อเสนอแนะได้ที่แฟนเพจกลุ่มงานจราจรตำรวจภูธรจังหวัดเชียงใหม่อย่าลืมกดถูกใจและกดติดตามเพจเฮาตยนะเจ้า
และแหมหนึ่งช่องทางผ่าน Line Official @trafficcm ส่งข้อมูลปัญหาการจราจรข้อเสนอแนะสามารถแชทมาได้เนอะครับ
และเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ขออวยพรให้ทุกท่านเดินทางปลอดภัยถึงที่หมายโดยสวัสดิภาพเฮาพร้อมบริการช่วยเหลือเคียงข้างคุณเจ้า
ขับรถมีน้ำใจรักษาวินัยจราจรด้วยความปรารถนาดีจากกลุ่มงานจราจรตำรวจภูธรจังหวัดเชียงใหม่เนอะครับ